สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ลาดพร้าว 124 โรงงาน CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้จะมารีวิวรถเป็นรถแจ๊สนะคะ GK ปี 2019 นะคะทำหุ้มเบาะแบบสวมพร้อมปูพื้นครบชุดเลย นี่ค่ะ รีวิวงานของแจ๊สนะคะ งานสวมกระชับ แล้วก็ตรงรุ่นคลุมเบาะเดิม ไม่ลอกไม่เสียของเดิมนะคะ ย้ำว่าไม่เสียเบาะเดิม แต่ว่าเป็นงานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นเลย นี่ความหนาของหนังนะคะ หนา 1 มิลเต็ม ด้ายก็เป็นด้ายไนล่อนตะเข็บคู่นะคะ เน้นใช้โทนสวยงามนะคะ แบบนี้เลย เข้ารูป งานสวมก็จะมีพองๆบ้างประมาณตรงกลางนะคะ นิดเดียวเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่เวลานั่งก็คือไม่ย้วยไปย้วยมาแน่นอน แล้วก็ไม่ยุ่ยี่นะคะ ไม่หลุดติดก้นมานะ เวลาลุกอย่างเงี้ยค่ะ งานยึดติดมาตรฐานเลย มันจะแน่นนะคะลูกค้า แล้วก็ร้านก็จะมีเทคนิคการติดตั้งของทางร้าน เบาะหนังเดิมสวมได้ เบาะผ้าเดิมสวมได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดง่ายแบบนี้เลย ส่วนรายการที่ 2 จะเป็นปูพื้นแบบ 6D นะคะ หนา 13 มิลเต็ม หนานูนแบบนี้เลย เป็นงานนำเข้าของทางร้านเอง ด้านข้างปิดหมดนะคะ งานหนานูนแบบนี้ หนังจะเป็นหนังเกรดเดียวกับหุ้มเบาะ จะทนแรงเสียดทานได้ดีนะคะ ตัวนี้ พร้อมกับได้ปักลาย VIP สวยๆเลย งานทางร้านจะเน้นวัตถุดิบดี ออกแบบสวยงามนะคะ อุปกรณ์ครบ ตามขอบตามมุมก็จะมีหมุดล็อกตัวนู้นให้ด้วยนะคะ มีกระเป๋าใส่ของให้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้นะคะเป็นลายแบบแฟชั่น ราคาเบาๆเลย หากสนใจก็โทรสอบถามราคาได้นะคะ ที่เบอร์ 0917099960 หรือว่าทักมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ นี่เลย สวยงามสุดๆนะคะ ตัวปูพื้นก็เข้ารูปปิดเต็มนะคะ จนถึงนี่เลย งานเราใส่ใจรายละเอียดจริงๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ ก็ปิดเต็มเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็ปิดเต็มไม่เห็นพรมเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าเราปิดนี้หมด วิธีดูแลทำความสะอาดก็ง่ายๆเลย แค่ดูดฝุ่นแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะสำหรับคนเข้าคาร์แคร์ยิ่งสบายเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตัวปูพื้นก็แจ้งแค่ดูดฝุ่นผ้าชุบน้ำเช็ดคาร์แคร์เขาก็จะทำออกมาให้สวยงามแล้วนะคะ ไม่ต้องถอดให้ยุ่งยาก ชอบสีไหนนะคะ มาที่ร้านเลือกสีเลือกลายก็รอรับได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าสั่งไว้ล่วงหน้าเนี่ย ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ได้เลย CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ